คว้าใบปริญญารัฐศาสตร์ในวัยหกสิบปีเหมือนมึงเลย
อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่ของเขาอะทำงานแล้วก็เรียน
อุ้ย อ๋อตัวดิ
กูอะเรียนไม่จบ
ตัวดิ มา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 ไร้สาระไอ้เหี้ยถ้าล้มไปล้มในบ้านนะ
มามา
ตอนเนี้ย
ไม่ได้ว่างขนาดนั้นไม่ได้ว่างขนาดนั้นเปิดกล่องก่อนเลย เฮ้ยไฟฉายอยู่ในกล่องนี้นะกล่องบนเนินเนี่ย
กูเองกูเองกูเองโอ้
อุ้ย
ย
ให้ให้เป็นกูเพื่อน
มึงก็ได้มึงก็ได้วิ่ง
มันชอบแล้วกล้องมันชอบแล้วกล้อง
กูมีไฟฉายอ่ะ มึงก็รู้นี่ถ้าถ้ากูมีไฟฉายหมายความว่ายังไง
อืมเบสเมนต์อยู่บ้านเล็กนะครับ
บ้านกลางไหมบ้านกลางไหมบ้านบ้านกลางไหม
โอ้ยกระจอกเลยเนาะเนิร์ดนี่
เอาอีกแล้วคำพูดมาแล้วคำพูดคำจาเริ่มออกแล้ว
นี่ คำพูดมากมายความหมาย
นินจา
ความหมายนินจา ไอ้เหี้ยกูดู
เฮ้ยเด็กปั่นไฟมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเด็กปั่นไฟอยู่ไหนวะ
นี่ผีไม่เก่งไงกูโดนไปก่อนทีนึง นี่ไง กูบอกแล้วผีมันไม่ได้เก่ง ล้มโล่งๆล้มโล่งๆเน็ตเออ จะอุ้มกำหมัดเน็ตกำหมัดจะเอะอาจจะปะจะไม่ถึง มามามาใครมียกล้อมานะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแรงเกิน
ดิ้นดิ้นดิดิ้นดิ
ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
ดิ้นดิ้นดิ้น แล้วก็บัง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 กันบังกัน
บางจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาหลุดยังไงก็หลุดครับวิ่งเลยทุกคนฉีกเลยครับฉีกเลย
มามาวิ่ง นักกล้องปั่นต่อกูงง นักกล้องปั่นต่อได้ไงวะ
เอ้ยเอ้ยออกมาลายเดียวกัน
เมื่อกี้
วายจะเอผี เอ้ยเอ้ยมามาเน็ต หันหลังเหรอ
นักกล้องดิ้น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 หน่อยได้ไหม
เอาดิ้นดิ้นผียกล้อสองยกล้อสองดิ้นเลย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 
ไม่มึงอ้าว ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไปป๋าดิ้นไปเออนี่นี่
อยู่ข้างหลังอยู่
ให้แกดิ้นไป
ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไปดิ้นแรงดิ้นแรง ดิ้นไหมหลุดไหมหลุดไหมสวยครับไปครับ
ไปนะอ้อมกลับไปนะอ้อมกลับไปนะ แล้วก็ฮิวฮิวฮิวกันฮิวกันฮิวกัน
<laughs> อยู่กับผมนะอยู่กับผม อยู่กับเพื่อนนะอยู่กับเพื่อน
โอ้ นั่งฮิวต่อหน้าผี หมายความว่ายังไงวะนี่
อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะ
ล่วง เออมึงกับกูอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวขอแวะฮิวหน่อยขอแวะแวะฮิวหน่อยแวะฮิวหน่อย
เฮ้ยมันหาใครอะ
นั่นไงมันมันทืบเครื่องเครื่องนะจะเสร็จแล้วมาแล้วครับแขกมาแล้ว
ในกล้องว่ะเลื่อนในกล้องว่ะเลื่อนในกล้องเฮ้ยโทนี่ว่ะ
มันเอากูมันเอากู
เลือกกูว่ะเอากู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 
อ๋อปั่นต่อปั่นต่อ
ย้อนกลับไปนะ
เออมาดิเสาไกลอยู่เสาไกลอยู่ปั่นไปเพื่อนปั่นไป
โคไปโคไปโคไป
ปั่นไปอ่าเดี๋ยวโล่งๆกว่านี้เดี๋ยวกูเอามุมนี้เดี๋ยวกูเอามุมนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูมุมนี้โอเคมุมนี้มุมนี้กูว่ามึงไปรอซ้ำนะกล้องดีกว่ากูมีเพื่อนอยู่ไปมึงไปหานะกล้องเลย
แล้วก็อย่าเพิ่ง แล้วก็ มันมาแล้วเนี่ย
พับไม้ใส่หน้ามันหน่อยนะเรียวเนต เออดึงเลยเพื่อนดึงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเขาทำอะไรอ่ะเรียบร้อย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่หรอกเห็นไหมปวดมันไปปวดมันไปเพื่อน เอ่อ อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้วเอ้ยเอ้ยมันหลอกมันหลอกมันเหลี่ยม มันเหลี่ยม อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพื่อนเสร็จพอดีแจ้งตำแหน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโทนี่เข้ามาโทนี่เข้ามา
ตอนนี้เขาว่านักก็มีลูกเองนักก็มีลูกเองนักก็มีลูกเอง
ผมครบเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะกล้องแป๊บนึง
ให้มันเจอเพื่อนก่อนให้มันเจอเพื่อนให้มันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อนแล้วมันเจอเพื่อนละ
เอาเลยเอาเลย ไปไปดึงเลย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 นะกล้องจังหวะนี้แหละ
ให้มันเจอเพื่อนละ กำลังครบกำลังกำลังครบไปใจเย็นใจเย็นเพื่อนโดดมาเพื่อนมาใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนลากมาเพื่อนลากมาใจเย็น
เพื่อนจะแตกเพื่อนจะแตกเพื่อนจะแตก
อ๋ออ๋อโอเคยังไม่ต้องใช้โอเคยังไม่ต้องใช้ โอเคนะกล้องดีครับดีครับ
มาแย่งก่อนแย่งก่อนแย่งก่อนแย่งกันก่อนแย่งกันก่อนใจเย็น
ยังไม่จำเป็นต้องใช้ยังไม่จำเป็นต้องใช้
เพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอากูเพื่อนมาเอากู
โอเคโอเคกูรอครับกูมีม้ากูมีม้าไปไปไปให้นะกล้องดิ้นให้นะกล้องดิ้น
ไม่ได้ ดีดีนะก่อนดีดีดีตรงนี้อย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนระวังมันหันหลังมานะ ไปเลยครับไปเลยครับตัวใครตัวมันตัวริวเนสเหรอครับกูก็ดึงเลยตีกูก็ดึงเลยตี
ดึงไปดึงไปดึงไปเลยดึงไปเลยไปเลยกลับไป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  กูคานกูคานขึ้นชั้นสองนะกูจะคานขึ้นชั้นสองนะ
มันเอานะกล้องมันเอานะกล้องมันเอานะกล้อง <laughs> เอ้ยเอ้ยเราป่วนเกินเราป่วนเกินมันเอาผมมันเอาผม
อะ อุ้ยเฮียหน้าเสาเลยวะ หน้าเสาเลยวะเสาอยู่ตรงนี้วะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังโคบรอบก่อนใจเย็นโทนี่หามึงนะหามึงนะหามึงอยู่นะหามึงอยู่นะ
ชัวร์ชัวร์กูฉีกเข้าบ้านแล้วกูฉีกเข้าบ้านแล้ว เอาเอากูเอาดิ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 
กูเรา โอ้ดินแรงดินแรงดินแรงมีม้ามีม้ามีม้า
ดีแรงดีแรงเนี่ยกู
ถอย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 ก่อนยายายาถอยถอยถอย สวย
กูเดือกูเอามึงลงกูเอามึงลงกูเอามึงลง
อีอีโก้มีไหมมึงมีอีโก้บ้างไหมถ้าไม่มีดึงไม่มีให้ดึงให้ไป
หิวกูหน่อยหิวกูหน่อย
มาเดี๋ยวลองฮิวก่อนเนี่ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะก็ขอขอ retake กันไปนึง เดี๋ยวจะไปช่วยแบบนินจา ต้องมาลงชั้นสองในบ้านปะ
อืม ต้องให้พี่ฟิว
มันจะได้ยากๆหน่อยมามามาเท่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียกแขกให้แป๊บนึง
มามามา แล้วกูล่ะ
โอเคมามามา
ถ้าจะล้มอ่ะล้มในบ้านฝั่งฝั่งทางขวาเนี่ยมึงเห็นไหมตรงราวเนี่ย
เอ่อไอ้ระเบียงนี่บันไดนี่ปะ
ข้างหลังกู เออตรงระเบียงใช่ล้มระเบียง work สุด
เอ้าไอ้เหี้ยมันก็เดินลงอยู่ดี
เพราะตรงเนี้ย ไม่อย่างน้อยอ่ะมันไกลมันน่าจะไกลเสาไงถ้าฝั่งนั้นมีเสาเลยไปดึงนักกล้องไปดึงนักกล้องดึงนักกล้องเดี๋ยวกูดึงไปหาเพื่อนเดี๋ยวกูไปหาเพื่อน
ไปไป
โอ้โหไงหลังเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ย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 ใกล้เสานี้เกิน
ไกลไกลไกลไม่ดีไม่ดีอย่างงี้ไม่ดี
ไหนขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย มาให้มันมาให้มันมา
ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้ไงเลยไม่ตายยากเมื่อกี้
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกูเพื่อนนักกล้องดึงได้ดึงนะ
นักกล้องดึงได้ดึงนะแต่นักกล้องอยู่ไหนละ นักกล้องมา ให้เพื่อนให้เพื่อนปั่น เราจะต้องเราต้องมาดึงคนนึง แล้วก็ดึงได้
โอ้ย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 
มาได้มา
อ่าอ่า
เอาอะไรเจอมัน
ไม่กูอยากรู้ผีอยู่กับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเฉยเลย
เออคือเนี่ยกูกำลังจะบอกว่าให้ผีอุ้มกูเพราะกูยังไม่ได้เล่น
มันไม่เจอมึงไม่ให้กูทำยังไง โอ้ยโทนี่มึงไม่อยู่ใกล้กว่าไอ้เหี้ยดินไม่แรงนะเนี่ยดินเบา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 ดิโอ้ย
กำลังกำลังโอ้ย
โอ้โหแขวนไม่มีใครหน้าเลยเหี้ยเอ้ย มึงไม่น่าวิ่งออกไปลายนั้นเลย
เออกูนึกว่ามันจะมากูไม่เห็นเสากูนึกว่ามันจะมาเสาในแม
วิ่งวิ่งวิ่งนักกล้องโดนแล้วเนี่ย มึงจะวิ่งไปไหน
ประตูนี้ไงประตูนี้เก้าเก้าอยู่
หายสองนะเนี่ย รอก่อนรอก่อนโทนี่
โอเคครับ
รอให้นักกล้องหน่อยพับไม้พับไม้พับไม้
แล้วก็แล้วก็มีลูกเองอยู่ใช่ไหม
มีมีมี
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ทันไม่ทันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วออกเลยออกเลยออกเลย
เอาใหม่เอาใหม่ มาทุกคนครับมาอันนี้นักกล้องนะฮะคนนี้สเต็ปมัมแล้วก็นี่นะครับริวเนสดูชุดมันอย่างล่อตีนอะ
ใครครับผมสเต็ปยังเจครับ
สเต็ปยังเจ เดี๋ยวกูไปปั่นกับนักกล้องนะเพื่อน
เอาเลยสติลปะเนี่ยทำไมเงียบจังวะ
ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วนักกล้องเห็นแวบๆกำลังขึ้นมา
ตัวอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะไม่เคยเห็นตัวมันเล็กๆอ่ะ มันอยู่บนบ้านอยู่นะ อ๋อบอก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 ที่ขูด
เออบัฟได้บัฟได้อ่าโอเคเห็นแล้วเออ
ที่มันขูดพื้นอ่ะ เอ้ยอยู่กับผมอยู่กับผม
ตอนนี้สเต็ปมัมปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีไม้ไม่มีไม้ โอ้ยอยู่กับผมนะอยู่กับผมนะ เฮ้ย โอ้ยล้มไอ้เหี้ยเฮ้ยมันวาง แถบฝั่งนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ไม่มีเสาขาวแต่น่าจะขึ้นมาวะ
เฮ้ยหน้าหน้าเสามีเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้หน้าเสามันขีดแถบไว้นะกำลังไปบ้านใหญ่
กลางปะ กลับนะกลับนะกลับนะ
ระวังแถบระวังแถบโอ้ยไม่ทัน
ไป น่าจะไปไม่ไม่วับไม่วับไม่วับ
ไม่วับเอาตรงนี้ตรงนี้ มาแล้วแล้วก็มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมปล่อยก่อนปล่อยก่อนให้มันตีผม เอา เอาผมนะเอาผม
ก็ทำไมอยู่วิ่งอย่างนี้กันหมดเลย
ผมผมจะล้มผมจะล้ม ผมขึ้นบ้านใหญ่ได้ไหมขึ้นบ้านใหญ่ได้ไหม
ขึ้นได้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 ขึ้นไปขึ้นไป
<laughs> ทุกคนช่วยด้วย มันไล่เราเฮ้ยไอ้เด็บอี๋กูตกใจ
วิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าอย่าอย่ามัวฉายอย่ามัวฉาย เดี๋ยวก็ตายหรอก
โดนโดน เป็นแผนเป็นแผน เป็นแผนอย่ามัวเนตอย่าฉายเนตไม่ดี ยกล้อยกล้อขอยกล้อหน่อย
เหี้ย มันวิ่งมันไปแขวนโน่นนะดิ
เอ้ยได้อยู่เนตมาเลยลูก
ไกล เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อน
สวย สวยจะหลุดแล้วเพื่อนมันดิ้นแรงดิ้นแรงมันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้ เห็นไหม ได้ผลว่ะได้ผลว่ะ
ไม่มึงตกมาจากที่สูงได้ไงเมื่อกี้
ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยให้กูปั่นบ้างเหอะเดี๋ยวกูปั่นเลยเอ้ยถ้าเราส่องไฟฉายใส่แท็บมันจะหายปะไม่น่าหายปะฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
มา ไม่ไม่หายมึง มึงจะ มึงไปอยู่แผดไหนมานี่ส่องไฟฉายแต่แถบแล้วหาย ปล่อยทำไมล่ะ
มันต้องอยู่ในมือที่ใช่
ส่องแล้วมันไม่บอดหรือว่ายังไง
มันบอดอยู่แต่ว่ามันบอดช้าไฟฉายอาจจะไม่ได้แต่งมั้งก็เลยบอดช้า
เอานี่เอานี่เอานี่เอาของกูไปดิ
อ้าวมึงยังไม่ใช้เหรอ
เป็นกล่องไม่กล่องกู ไม่มันเป็นกล่องเอาไปถอนเสาคลิกขวาถอนเสา
อ๋อโอเค บนบ้านใหญ่เสร็จยังวะ
อย่าไปถอนมั่วๆตัวนะ มันว่าใหญ่เสร็จยังไง
โอ้ยังไม่เสร็จเลยเฮีย กำลังไปตรงเสานะเนสมันเศร้านะ
สบายสบายไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
เอ้า อ๋อกล่องไว้ถอนเสาใช่ไหมกูติดนิสัยวะเพื่อน
ใช่ แต่กูบอกว่าถอนเสาไอ้เหี้ย
กูอันนี้แล้ว กูปั่นไฟหมดแล้วกูลืม
โอ้ยมึงโง่เลยบักห่านี่
<laughs>
ไม่มีถอนเสาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยกูไม่ได้เอา perk มาเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อน
มึงโง่ยังวะ
ไม่เป็นไร <laughs> เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันโดดไปเนทรับให้หน่อย
รับพ่อมึงไงเหี้ยมึงดูกูหน่อย
มีแท็บปะเนี่ยตรงเนี้ย
มันมาแล้วมึงเห็นไหมล่ะ รวมๆไปนี่คนอย่างมึงไม่มีประโยชน์หรอก
ไล่มึงเนทไล่มึงกูกลับไปปั่นเครื่อง
เออให้มันไล่กูแหละทำเลย
ได้ได้เดี๋ยวกูลอง เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเดี๋ยวรู้เรื่องเลย ขูดด้านหน้าเหรอเนทขูดกี่อัน
แถบมันอยู่ข้างหน้าเลย หน้าเลยหน้าหน้าเลยอันเดียวอันเดียวเดียวหน้าเลยเนี่ยเห็นเลยเอ้ยหน้ากล้องเห็นไหม มันไม่มาปะหน้ากล้องมา ผีไม่มา
มามานะกล้องผมอยู่นี่
ลูมฮิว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 
หยุดหยุดหยุดจอดจอดนะกล้องจอด
หน้ากล้องจอดยังอ่ะ
จอดแล้วจอดแล้ว
หน้ากล้องจอดไหนวะโอเค ตรงไหนใกล้เสร็จครับ โทนี่เอางี้มึงไปดึงเพื่อนสิ
ได้ครับกูถึงแล้วเนี่ยดึงเลยไหม
ดึงเลยอย่าไปรอ
ตามสเต็ป
อย่าไปรออย่าไปรออย่าไปรอ ทีเดียวนะ แม่งเอากล่องถอนเสากูไปปั่นไฟจนหมดคุย กระบือชิบหายทำไมมึงกระบือยังวะกูถามจริง
ไอ้เหี้ยก็มันใช้ปั่นไฟได้ให้กูทำยังไงอะ
โคตรกระบือไอ้เหี้ยกูเอา add-on ถอนเสาทั้งหมดเลยนะไอ้เหี้ยที่ add ไปอะ
เฮ้ยปิงจัดไอ้เหี้ยโอ้กูเนี้ยกูเข้าใจมึงแล้วโคตรปิงเลยคุย
อ๋อปีกันปกติเพื่อน
กูฉีกกูฉีก
เฮ้ยมันเขียนไอ้มันเขียนนี้ในบ้านไอ้ในในในแม่ท่านี่
เห็นเห็นเห็นกูฉีกออกมาแล้วกูฉีกมาบ้านใหญ่
ขีด เอ้ยมันมันตามมึงมันตามมึงตามมึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตาม
โอเค เออ เหยียบหน่อยเหยียบล่อหน่อยเหยียบล่อหน่อย ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
ไม่ตามก็หาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งตาม
มันมันโซนปะวะ
โซนไม่ได้โซนไม่ได้ ไม่ติดโซนไม่ติดโซน ปิงปิงผีมันปิง
เฮ้ยกูล้มเน็ตกูล้มกูล้มไกลๆเสาเฮ้ยเฮ้ยอีเหี้ยโง่อีเหี้ยโง่ อีเหี้ยโง่ กูจุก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 
ไกลไกลเสาเหี้ยอะไรตรงที่มึงวิ่งบนเนี่ยเสา
กูกูกูเองกูเอง
โอ้เราเป็นอย่างนั้น
เสร็จพอดีเพื่อนเสร็จเอ้ยดิ้นแรงดิ้นแรงเฮ้ยมันตีไม่โดนมันตีไม่โดนมาเอ้ยสวยหวาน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 จะหลุดแล้วเพื่อนจะหลุดแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเพื่อน อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง หลุดแล้วครับไปกันต่อครับ
กูกดตายางไปแล้วไปไม่ตีตีไม่โดน
มันน่าจะสะบัดแรงจนหมอตีไม่โดนนะ
โอ้แต่มันแรงจริงมา ไอ้เพื่อนเปิดแล้วน่าจะประตูใกล้เลยฮิวกูก่อน เพราะกูมีไฟฉาย
เออ มาแล้วเพื่อนรับให้หน่อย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 
ตัวนี้ไง
ไอ้เหี้ยแขนสั้นจัด ป้าเพื่อนออกเลย
แล้วใครจะรับกูทีนี้แล้วใครจะรับกูทีนี้
ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่
บอกหน่อยแล้วก็แล้วก็บอกหน่อยได้ไหมได้ไหมตรงแมสตรงแมส
แล้วก็เลนกลางเลนกลางเออนั่นแหละ
บอกได้ไหมบอกให้ไหน
ได้ได้สวยนะกล้องสวย สวย
มันกันไฟฉายเนี่ยมันมึงอะไรของมึงเนี่ยมันกันไฟฉายโทนี่มึงแม่งมั่วชิบหาย
<laughs> ไม่ได้ <laughs>
บอดเหี้ยอะไรสัตว์โคตรโคตรควายเหี้ยบอกกูส่องบอดส่องบอดแม่เย็ดถ้าตกถ้าล้มเมื่อกี้ช่วยไม่ได้นะกูบอกไปก่อนกูวิ่งออกนะ
มามาอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะมา
นั่นกันไฟฉายควายเหี้ย โคตรโคตรมั่วโทนี่แม่งมั่วชิบหาย
กูว่าอยู่สองทำไมมันแบบไม่บอด
แหมถามส่องบอดไหมบอดบอดช้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอาความมั่นใจจากไหนมาพูดว่าบอดช้าวะ